โอเค มาเปิดกล่องอะไรกันดี มีอยู่2กล่องอ่ะ มีกล่อง Falcon กับ Phoenix อ่ะ
เดี๋ยวส่งกล่องไปให้
อีสปอร์ตด้วย
เดี๋ยวกูส่งไปให้
ไม่เอา
กล่องกูดี
ทำไมเสียงเบาจังวะ เบามากด้วย
ไป เด็กครับฮัลโหล
เออ
กล่องกูมันดี
จริงเหรอครับ
เชื่อ จริงเชื่อมัน
ขอดูกล่อง Falcon หน่อยดิ ว้าอะไรวะเนี่ย ฟิปไนท์เหรอ โคตรสวยเลย
ขอดูกล่องมันกล่องอะไรเหลือบ้าง
ยังไงดี
โคม่าไหม
เงาง่า
อันแมน
นั่นแม่นเหรอ แล้ว โอ้ อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ ของเดิมๆเท่าไหร่อ่ะ
เอาอะไรโคม่าป่ะไม่เดิมนะ
โคม่าเท่าไหร่อ่ะ 1หรือ2
โคม่าหนึ่ง
โอ้ ไม่เอาอ่ะ เอาฟอลคอนนี่แหละมั้ง ไม่เคยเปิด จัดเลย
โคม่าสองกูก็มีนะ
ไม่เอาอ่ะ
กดไปก่อน
กดไป
เออ กดไปจะได้เสร็จ
มันก็ได้เหมือนเดิม มันก็ได้ขยะเหมือนเดิม
อ่ะคำว่าใช้กุญแจนี่ควรจะไปแปะตรงไหนดี
ไม่รู้
มันมีเขามันอ่านว่าอะไรวะพี่
เอา ฮะ
มันเขียนมาว่าอะไรวะ
คำว่าใช้กุญแจเป็นภาษาไทยเลยลูก
ใช้กุญแจ ใช้
ยังไงดี
เจ เออ
ยังไงดีลูก
ยากว่ะ อันไหนที่มันตัวเล็กๆต้องกดฉะนั้นกดสระอุ
ยาก
อาโอโอเค
แต่ละอุ
เออ โอ้โห สแต็กผ่านหน้า สแต็ก <gasps> กาลิเวีย อุ้ย
โอ้การรีเวลโอ้โคตรดีเลยนะพี่
อะไรวะเนี่ย
ผมมือ
โอ้ ผ่านการทดสอบภาคสนาม
ผมว่ะ ทดสอบศาสนา
ได้ข่าวว่ากูก็มี
ก็โอเคนะ สีมันดูไม่ถลอกเท่าไหร่
การรีเวอาเนี่ยนะของฟ้าเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยแรกกูเปล่า
นบ
กูก็การดีเออาร์เหมือนกันแหละ
ไม่เอาอ่ะ โอเค ไว้แค่นี้แล้วกัน ครับ
Factory New นะ
เจอกัน part หน้า